รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว เมื่อวานนี้มีผู้แข่งขันระดับอาจารย์มาขอท้าชนกับดวงดาว นั่นคือคุณตี
เหล่าซี่ตีครับ
อาจารย์สอนภาษาจีนหน้าหล่อที่นอกจากจะโชว์ทักษะภาษาจีนแล้ว ยังมาสอนเหล่ากรรมการและดวงดาวทั้ง 4 ให้พูดภาษาจีนกันอีกด้วย
สอนเราพูดหน่อยได้ไหม
ได้ครับคำแรกที่เราใช้กันทุกวันนะครับนักเรียนกินข้าวให้พูดว่าชื่อฟ่าน
ชื่อฟ่าน
โจ๊กดีกว่าไหมครับ
กินโจ๊กกินโจ๊ก
กินโจ๊กเดี๋ยวครับเจี๊ยหมอย
แต่สอนแล้วจะเอาไปใช้ได้ที่เมืองจีนหรือเปล่าก็ไม่รู้
你爱路其他是เอาขอได้ต่อ 你没说你啊对
พูดไทยดีกว่าคุณว่าพูดไทยดีกว่า
ถ้าพร้อมแล้ววงล้อหมุนครับ
แต่ที่แน่ๆอาจารย์ตีของเราโชว์เพลงเพราะๆอย่างแทนความคิดถึงเรียกคะแนนไปได้ไม่น้อย
เปิดดูหรือยังข้อความมือถือส่งไป
คือก็เป็นนักร้องแบบมีซิงเกิลอะไรได้สบายมากเลยอ่ะ
ลองใส่ดูบ้างหรือ
แต่คงจะชนะทีมดวงดาวได้ลำบากสักหน่อยเพราะดาวที่ออกมาสู้ดันเป็นดาวสุดโหดอย่างคุณตุ้ยเพราะเล่นมาทางมันเอาเพลงของคาราบาวอย่างวันนี้พกมากระชากคนทั้งสตูดิโอให้ลุกขึ้นเต้นกัน
จึงมาเป็นวานิพกพาเนจร
วันนี้ก็มาลุ้นกันว่าทางหวานหรือทางมันใครจะโดนถล่ม
ระหว่างนักร้องกับดาวของเราวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะคณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ ทำให้ครูตีเป็นฝ่ายชนะรับเงินรางวัลไป 5,000 บาท นักร้องคนต่อไปของเราเธอเป็นนักร้องโปงลางจากจังหวัดสกลนครมาพบกับเธอเลยครับน้องกิ่งแก้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งแก้วสุพนิกาสุสวนโมค่ะ จากโรงเรียนท่านารายวิทยาค่ะ
ร้องเพลงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
3 ขวบค่ะ
3 ขวบทำไมถึงร้องเพลงเร็วขนาดนั้นล่ะคะ
ก็คุณพ่อค่ะชอบร้องเพลงค่ะ เป็นนักร้องแบบออกงานตามงานเลี้ยงต่างๆค่ะ ก็เลย
อ่าฮะ
ซึมซับมาก็เลยชอบร้องเพลงค่ะ
ตอนนั้นยังอยู่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ ตอนแรกอยู่กรุงเทพก่อนค่ะ แล้วค่อยย้ายไป สกลนครตอนประมาณ 5-6 ขวบค่ะ แล้วก็เหมือนคุณครูเห็นแววว่าร้องเพลงได้ก็เลยชวนเข้าวงโปงลางค่ะ
ไปทำหน้าที่อะไรตอนนั้นคะ
เป็นนักร้องค่ะ แต่ว่าก็มีรำบ้างเหมือนคุณครูเห็นว่าเรารำได้ก็เลยอยากให้ลองรำดูค่ะ
แต่ร้องเป็นหลักไหม
ค่ะ เราร้องเพลงเป็นหลักค่ะ พอจบ ประถมอะค่ะ จบป.6 ก็ย้ายโรงเรียนไปโรงเรียนท่านารายณ์ค่ะ ก็ไปสมัครวงบุญมังอีสานค่ะ สมัครเข้าเองค่ะหนูสมัครรอบแรกก็อีก2 วันต่อมาก็ออกงานเลยค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อยู่ม.แล้วลูก
ม.3 ค่ะ
อยู่ม.3 เท่านั้นเองนะคะ
นี่เท่าไหร่ลูก
15 ค่ะ
โอ้ ยังเด็กอยู่เลยแต่แต่งแบบนี้ดูเป็นสาวไง
ไม่ใช่ไงแต่อายุ 15 เท่านั้นยังเด็กมากวันนี้สู้ตายนะ
แต่งตัวใช่
สู้ค่ะ
บอกก่อนนะครับดาวดวงไหนที่ต้องมาเจอกับเธอระวังตัวไว้เพราะว่าเธอไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
มาใคร
เอ้าก็เธออยู่วงโปงลางเธอยกวงโปงลางเธอมาแข่งทั้งวงอ่ะ
โอ้ยพี่
เตือนไว้ก่อน
โอ้โหน้องคนนี้ก็เอาอยู่แล้วมั้ง
อ้าว
นี่นะทั้งสี่ท่านที่นั่งเนี่ยคุณแพ้รวดเลยละค่ะคุณมา
ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่ามาเดี๋ยวออกไปหมดเลย
เอาไปเต้นกันอีกแล้วเหรอ
ช่วยกัน
ตอนนี้พี่มอบไว้ให้ก่อน 5,000 บาทนะคะ เรามาดูวงล้อแจ้งเกิดกันครับ อยากแข่งกับใครมากที่สุด
พี่จ๊ะจ๋าค่ะ
จ๊ะจ๋าอีกแล้วนะครับ
เป็นตัวง่ายไง เป็นตัวที่แพ้ไง
ถ้าอย่างนั้นวงล้อหมุนเลยครับ ไปเจอพี่หนุ่มปอเข้าซะแล้วเป็นอย่างไรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนลูก
ไม่เปลี่ยนค่ะ
โอ้โห มีทำหน้าด้วยอะ
ไม่เปลี่ยนด้วยสู้กับพี่ปอเลยทันที
แต่น้อง
ค่ะ
มีกูกลัวปอแล้วเมื่อกี้เห็นมาพอโทร
มีกลัวปอด้วย
ไม่กลัวเขาเขินเขา
ได้ปอ เอาเขินเหรอลูก
โอ้ยสเปครุ่นนี้เลย ดีดากันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขินเลยดูสิเดี๋ยวก่อนเขินเนี่ยไม่ต้องยอมเขานะ
เอาเซ อย่างพี่ปอสเปคหนูไหมลูกใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่หนูอะสเปคไอ้ดาว
จะร้องเพลงอะไรคะ
โอเคบ่อ้ายค่ะ
โอเคบ่อายอ้าวพี่ปอสู้ด้วยเพลงอะไรดี
ถามมาเป็นภาษาอีสานก็ต้องร้องอีสานกลับไปสาวกระโปรงเหี่ยนครับผม
ชอบหน้าเจ้ากิ่งแก้วมากเลยเขินตลอดเลย เอาสิเอาสิอ้าววันนี้เจอกันนะครับโอเคบ่อ้ายสาวกระโปรงเฮียน
โอเคครับสาวกระโปรงเฮียน
โอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจมาถล่มดาวอย่างจ๊ะจ๋าแต่วงล้อแจ้งเกิดดันมาตกที่หนุ่มหล่อในสเปคน้องกิ่งแก้วอย่างคุณปอ งานนี้เลยเขินตัวบิดหน้าแดงไม่หยุดเลยไม่รู้จะมีแรงร้องเพลงแข่งกับเขาไหวไหม